แม่ทัพภาคที่ 1 ประชุมและลงพื้นที่ติดตามการสกัดกั้นลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายตามนโยบาย Seal Stop Safe และการพัฒนาจังหวัดกาญจนบุรี การเปิดด่านพุน้ำร้อน ที่ด่านศุลกากรบ้านพุน้ำร้อนจังหวัดกาญจนบุรี วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 9:30 น.พลโทอมฤตบุญสุยา แม่ทัพภาคที่ 1 ผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 1เป็นประธานการประชุมติดตามการสกัดกั้นลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายตามนโยบาย Seal Stop Safe โดยมีนายอธิสรรอินตราผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นายวุฒิพงศ์สุภควนิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นายบัณฑิตพรหมทองหัวหน้าสำนักงานจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทหารตำรวจเจ้าหน้าที่ร่วมการประชุมและสื่อมวลชนรับฟังการประชุมณห้องประชุมด่านศุลกากรบ้านพุน้ำร้อนตำบลบ้านเก่าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีโดยในที่ประชุมได้กล่าวแนะนำส่วนราชการที่เข้าร่วมการบรรยายสรุปจังหวัดกาญจนบุรีในเรื่องการพัฒนาจังหวัดกาญจนบุรี การเปิดด่านพุน้ำร้อนและแนวทางการพัฒนาถนน M81 ในด่านศุลกากรสังขละบุรีบรรยายสรุปในเรื่องข้อมูลเกี่ยวกับด่านพุน้ำร้อนและการเปิดด่าน จากนั้นพลโทอมฤตบุญสุยาแม่ทัพภาคที่ 1 ผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 1 และคณะลงพื้นที่ช่องทางพุน้ำร้อนตรวจเยี่ยมให้กำลังใจผู้ปฏิบัติหน้าที่โดยนายอธิสรรอินตราผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าในเบื้องต้นต้องขอมติจากศูนย์สั่งการชายแดนในการประชุมเพื่อระดมข้อมูลกันว่าจังหวัดกาญจนบุรีมีความพร้อมหรือยังซึ่งมติที่ประชุมตอนนี้มีมติให้เปิดด่านเพื่อการค้าขายเล็กๆระหว่างประชาชนสองฝั่งเป็นประจำทุกวันได้แล้วแต่ในส่วนสินค้าอุตสาหกรรมต่างๆตอนนี้ของฝั่งเมียนมาทราบว่าอยู่ในระหว่างที่กำลังปรับปรุงเส้นทางคมนาคมซึ่งคาดว่าอีกไม่นานเส้นทางคมนาคมก็พอจะใช้ได้รวมทั้งตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างประสานงานกับทางการของเมียนมาในการส่งเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองและศุลกากรของประเทศเมียนมาประจำที่ด่านพุน้ำร้อนแห่งนี้สำหรับในส่วนของฝั่งไทยทุกหน่วยงานได้รายงานเข้ามาถึงว่ามีความพร้อมเปิดได้ตลอดเวลาครับโดยการเปิดด่านนี้จะทำให้จังหวัดกาญจนบุรีโดยเฉพาะเขตเศรษฐกิจพิเศษมีชีวิตชีวาขึ้นอย่างแน่นอนเพราะว่าที่ได้เปรียบก็คือนอกจากเราจะมีเส้นทางมอเตอร์เวย์ M81 ซึ่งกำลังจะเปิดแล้วสามารถเชื่อมไปถึงท่าเทียบเรือน้ำลึกที่จังหวัดระยองได้รวมทั้งของเราฝั่งตะวันตกจะทะลุไปถึงท่าเทียบเรือน้ำลึกของทวายประเทศเมียนมาได้ซึ่งตรงนี้จังหวัดกาญจนบุรีจะเป็นจุดที่สามารถพักสินค้าได้เป็นพื้นที่ขนาดใหญ่จะทำให้ GDP ของจังหวัดกาญจนบุรีเติบโตแน่นอนครับ
ครับ ในเบื้องต้นนะครับเราก็ต้องขอมติจากศูนย์สั่งการชายแดนนะครับ ในการประชุมเพื่อระดมข้อมูลกันนะครับว่าจังหวัดเรามีความพร้อมหรือยังนะครับซึ่งมติที่ประชุมตอนนี้ก็ มีมตินะครับให้เปิดด่าน เพื่อการค้าขายเล็กๆน้อยๆระหว่างประชาชนสองฝั่งนะครับเป็นประจำทุกวันได้แล้วนะครับแต่ในส่วนสินค้าอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ย ตอนนี้ของฝั่งพม่าทราบว่าอยู่ในระหว่างที่กำลังปรับปรุงเส้นทางคมนาคมนะครับซึ่งคาดว่าอีกไม่นานของฝั่งพม่าก็น่าจะ เส้นทางคมนาคมก็พอจะใช้ได้นะครับรวมทั้งตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างประสานงานกับทางการของพม่านะครับในการส่งเจ้าหน้าที่ตม.และศุลกากรของประเทศพม่ามาประจำที่ด่านพุน้ำร้อนแห่งนี้นะครับสำหรับในส่วนของฝั่งไทยนะครับ ทุกหน่วยงานนะครับได้รายงานเข้ามาถึงความพร้อมนะครับว่ามีความพร้อมเปิดได้ตลอดเวลาครับ โอจะทำให้จังหวัดกาญจนบุรีโดยเฉพาะเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับมีชีวิตชีวาขึ้นอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเส้นทางของจุดที่เราได้เปรียบก็คือนอกจากเราจะมีเส้นทาง M81 ซึ่งกำลังจะเปิดแล้วเนี่ยซึ่งสามารถเชื่อมไปถึง จังหวัดระยองท่าเทียบเรือน้ำลึกที่จังหวัดระยองได้เลยนะครับรวมทั้งของเราฝั่งตะวันตกก็เราจะทะลุไปถึงท่าเทียบเรือน้ำลึกของทวายประเทศพม่าได้นะครับซึ่งตรงนี้ตรงจังหวัดกาญจนบุรีจะเป็นจุดที่สามารถพักสินค้าได้ เป็นพื้นที่ที่ขนาดใหญ่นะครับซึ่งจะทำให้ GDP ของจังหวัดกาญจนบุรีของเราเติบโตแน่นอนครับ
คืบหน้าชาวบ้านร้องสื่อลงพื้นที่พิพาทที่ดินเอกสารสิทธิ์ถูกวัดให้เป็นที่สาธารณประโยชน์ จากกรณีเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ห้องประชุมศูนย์พัฒนาชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุ อบต. กลอนโด ได้มีการประชุมชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับหลักเกณฑ์การกำหนดแนวเขตหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวง แปลงทุ่งเขาภูทอง ในการรังวัดไปเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ในห้องประชุมมีชาวบ้านกว่า 30 รายมาประชุมและคัดค้านการรังวัด เพราะมีการวัดรุกเข้าไปในที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์และการครอบครอง พบท.5 มีการโต้เถียงกันชุลมุน โดยมีการชี้แจงและมีการตรวจสอบรังวัดใหม่ แต่จะวันไหนจะแจ้งให้ชาวบ้านทราบอีกครั้ง ล่าสุดเมื่อเวลา 15 นาฬิกาวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่หมู่ที่ 9 บ้านชุกกระเพราตำบลกรอนโด อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี หลังมีชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบติดต่อขอให้ลงตรวจสอบพื้นที่พิพาท ระหว่างทางจะพบว่าพื้นที่มีการทำการเกษตรทั้งปลูกมันสำปะหลัง ปลูกยูคาลิปตัส ปลูกอ้อย และพบว่ามีกิจการฟาร์มแห่งหนึ่งมีรั้วรอบขอบชิดริมถนน และมีบ้านเรือนชาวบ้านหลายหลัง ผู้สื่อข่าวพบกับนายเที่ยงทิพวรรณอายุ 53 ปี ได้พาเข้าไปยังไร่มันสำปะหลังชี้ให้ดูหมุดหลักเขตที่ดิน 3 ก 8462 กจ ฝังอยู่ มีไม้ปักผูกถุงพลาสติกห้อยอยู่ โดยเล่าว่าหมุดนี้คือหมุดวัดใหม่ที่เขาบอกว่าเราล้ำที่สาธารณะ บอกว่าได้โฉนดมาโดยไม่ถูกต้อง คือที่ของผมนี้ถือนส3กมานานแล้ว พ่อแม่ผมถือมาแล้ว ผมมาได้ตอนอายุ10กว่าขวบ ตอนหลังก็มาเป็นนส4จผมตอนนี้ก็อายุ50กว่าปีแล้ว พ่อแม่ผมได้มาก่อนหน้านั้นอีก ที่นี่ทำกินมาปกติที่มีอยู่14ไร่2งาน พอปักหมุดแล้วเหลือ1ไร่กับอีก3งาน เรื่องแบบนี้ยอมไม่ได้ เหลือที่แค่นี้จะไปทำมาหากินยังไง มันก็อยู่ยาก ก็ได้ไปลงชื่อคัดค้านไม่เห็นด้วยที่สาธารณะส่วนอื่นที่รู้มาเขาก็ยอม แต่ทุกครั้งที่มีการรังวัดหลายครั้ง มันก็ไม่เคยเข้ามา มันอยู่ในส่วนของมันเบ็ดเสร็จที่ก็หายไป10กว่าไร่ ผมก็อยากให้หน่วยงานที่ข้างในมาตรวจสอบหน่อย ว่าความจริงมันเป็นอย่างไร ถ้าความจริงผมผิดผมก็ยอมรับ แต่ถ้าไม่เป็นความจริงผมก็อยากจะคัดค้านไว้ เพราะมันเป็นมรดกที่พ่อแม่ผมให้มา แล้วมาโทษว่าผมได้มาโดยไม่ถูกต้อง ผมก็ไม่เข้าใจ ขอฝากถึงผู้ว่าขอให้ทำมันให้โปร่งใส เอาแผนที่มากางให้มันชัดเจนให้ชาวบ้านไม่คับแคลงใจ ว่าหน่วยงานราชการไม่ได้บิดเบือนเอาผลประโยชน์ของชาวบ้านไปให้นายทุนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งผู้สื่อข่าวได้พบกับนางนิชาภาโพธิงาม อายุ 58 ปี เล่าอีกว่า จากที่เขาเข้ามาวัดที่ก็ทำให้เดือดร้อน เพราะเขาวัดเข้ามาในพื้นที่โฉนดที่ดินที่เป็นของแม่มาก่อน และโฉนดนี้เราได้มานานแล้วก่อนที่แม่จะเสีย ก็เมื่อวันที่ 16 ธันวาคมได้รับหนังสือมาจากสำนักงานที่ดิน ให้มาชี้เขตแนวรังวัดที่เขาจะมาวัดที่ ก็เลยมาดูแล้วรับรู้ว่ามันผ่านที่ที่เป็นโฉนด ก็ถามเขาว่าที่มันเป็นโฉนดจะวัดเป็นสาธารณะได้ด้วยเหรอ เขาก็แจ้งว่าที่เราผิดก็เลยถกเถียงกันนิดหน่อย เราบอกว่าเราให้ไม่ได้ เราไม่ยอม เขาก็เลยใช้ข้อกฎหมายพูดว่าที่เราผิด คุณได้มาโดยมิชอบ โดยพุทธศักราช 2514 ถึงยังไงก็เราไม่ยอม เราเกิดที่นี่ตั้งแต่พุทธศักราช 2510 แต่ที่ที่เราได้มามันอยู่มาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เขาก็ให้เรามา เราก็จำได้รังวัดสมัยก่อนเขาก็เดินแม่เราก็ชี้แนวเขตว่าตรงนี้ที่สาธารณะ ชี้ไปจนถึงคลองเป็นเรื่องปกติของชาวบ้าน เพราะแม่เราก็อ่านหนังสือไม่ออกเหตุผลของเขาตอนแรกเราก็ไม่รู้ข้อมูลอะไร ได้หนังสือมาก็มาชี้แนวเขต พอมาถึงมาเจอที่เราโดนตัดเป็นที่สาธารณะ ถึงจะไม่เยอะเราก็ไม่ยอม เขาก็บอกว่าได้มาโดยมิชอบก่อนพุทธศักราช 2514 เราก็ไม่ยอมไม่ให้ปัก ถ้าปักหมุดจะแจ้งตำรวจจับ พอเราไม่ยอมก็เรียกปลัดอำเภอมา ปลัดอำเภอก็มาชี้บอกว่าที่เราก็ผิดด้วย พุทธศักราช 2514 ชาวบ้านก็ไม่รู้ชาวบ้านเดือดร้อนเยอะ เราว่าเรื่องนี้มันแปลกคือหลักเขตเก่าเท่าที่เรารู้มันก็มีบอกอยู่ ถึงเราจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่นี้ แต่เป็นคนที่นี่เกิดที่นี่ ให้น้องมาทำมาหากินอยู่ เราเข้าเข้าออกออกพื้นที่นี้ เรามองว่ามันผิดเพราะแนวเขตเก่าก็อยู่ แล้วอยู่ๆมาออกแนวเขตใหม่เพื่ออะไร เราเพิ่งไปทราบเมื่อไม่นานมานี้ว่ามีคนไปร้องเรียนถึงท่านผู้ว่าว่าที่สาธารณประโยชน์มันหายเท่าไหร่ไม่ทราบเราไม่ได้สนใจ เลยเป็นเหตุที่เขาอ้างมาขยายพื้นที่ชี้แนวเขตใหม่ ก็ไม่รู้ว่าแนวเขตเก่าหายหรือไม่หาย เราก็ไม่ได้ขัดขวางที่ดินเราบริสุทธิ์อยู่แล้ว ถ้าเราผิดเราก็ยกให้ เราอยากรู้ข้อมูลเราผิดยังไง กางแผนที่ให้เราดูว่ามันผิดไหม ถูกต้องไหม ขอความชัดเจน ชาวบ้านไม่มีความรู้ เราไม่รู้หรอกว่าแนวเขตเราโดนหรือไม่โดน เราคนบ้านนอกที่เราพูดมากเราก็ต้องไปสืบข้อมูลมาตามภาษาชาวบ้าน อยากฝากหน่วยงานที่รับผิดชอบหน่วยงานแรกที่เราได้ยินมาว่าโดนการร้องเรียนคือท่านผู้ว่า แล้ววันนั้นเขาพูดมาว่าผู้ว่าสั่งการมาให้ตรวจสอบ ขอวิงวอนท่านผู้ว่าให้ตรวจสอบจริงๆหน่อย ตรวจสอบข้อเท็จจริงหน่อยพื้นที่หายตรงไหน เกิดการทับซ้อนตรงไหน เราทำผิดกฎหมายตรงไหน ให้กรมที่ดินออกมาชี้แจงให้มันชัดเจนกว่านี้ เพราะครั้งที่แล้วที่เราไปประชุมเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ก็ฟังดูแล้วเหมือนเรายังผิดอยู่ดี พูดแต่พุทธศักราช 2514 แล้วเราที่อายุ 58 ปี ออกโฉนดมาหลังพุทธศักราช 2514 จนถึงปัจจุบันมันเชื่อถือได้ไหมว่ามันโฉนดจริงหรือปลอม จะเอาคืนเมื่อไหร่ ชาวบ้านอย่างเราไม่เข้าใจ ชาวบ้านน่าสงสารเยอะ ชาวบ้านรู้เรื่องไหม คนแรกที่โดนก็ไม่รู้เรื่อง ขอท่านผู้ว่าช่วยหน่อย
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ซึ่งเราก็ไม่รู้อะไรนะมาขยายแนวเขตใหม่เราก็มองว่าแนวเขตใหม่เพื่ออะไรอ๋อมีอย่างที่พี่ได้รับรู้ข่าวมาตอนหลังๆว่า มีคนไปร้องเรียน
อืมเลย
มีคนไปร้องเรียนถึงท่านผู้ว่าถึงอะไรนะคะว่าพื้นที่สาธารณประโยชน์มันหายกี่ร้อยไร่นะ 6,000 7,000 8,000 อะไรนะเราไม่ได้ใส่ใจมากได้ยินอยู่ว่า
เป็นเหตุที่เขาอ้างมาวัดเรา
เป็นเหตุที่เขาอ้างมาถึงมาขยับขยายพื้นที่ชี้แนวเขตใหม่ก็เหมือน แนวเขตเก่าหายไม่หายเราไม่รู้อะเราก็ไม่ได้คัดขวางที่ดิน
ครับ เรา เราบริสุทธิ์อยู่แล้ว
เราบริสุทธิ์เราไม่ได้คัดขวางที่ดินเราไม่ได้คัดขวางหนึ่งที่เราก็บอกเข้าไปว่าเราอยากรู้ว่าถ้าเราผิด เราก็ยกให้คุณไป
อ่า
เราอยากรู้ข้อมูลเราผิดตรงไหนกลางแผนที่ ให้เราดูเราข้อดูแผนที่ว่าเราผิดจริงไหม ถ้าเราผิดเราก็ให้ไป
ก็ไม่มี
ก็ไม่มีแผนที่มาให้เราดูเราไปที่อบต.ถ้าที่ดินลงบัตรชี้แจงข้อพื้นที่ให้เราดูที่แนวเขต
เอากลางเลยกลางเลย
กลางแผนที่ให้เราดูว่ามันผิดไหมมันถูกต้องไหมที่เราทำเนี่ยอะไรต่างๆนานาคือข้อความชัดเจนชัดเจน
สสจ.กาญจนบุรีประชุมโครงการขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะผ่านกระบวนการสมัชชาสุขภาพจังหวัดกาญจนบุรี เวลา 9:30 น.ที่ห้องประชุมสุรพงษ์ตันธนศรีกุล ชั้น 3 อาคารสุรพงษ์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี นายแพทย์ธีรพจน์ฟักน้อย นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี มอบหมายให้กลุ่มงานสาธารณสุขมูลฐาน และสุขภาพภาคประชาชนสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีจัดประชุมโครงการขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะผ่านกระบวนการสมัชชาสุขภาพจังหวัดกาญจนบุรี พุทธศักราช 2568 กิจกรรมประชุมคณะกรรมการสมัชชาสุขภาพจังหวัดกาญจนบุรี ทบทวนวางเป้าหมายการทำงานและติดตามความก้าวหน้าในการดำเนินงานของพื้นที่ ครั้งที่ 2/2568 2568 โดยมีนายพิพัฒน์แก้วจิตคงทอง สภาองค์กรชุมชนจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานการประชุม เพื่อชี้แจงการพัฒนาศักยภาพ ทีมวิทยากรกระบวนการเพื่อเป็นพี่เลี้ยงสนับสนุน การขับเคลื่อนธรรมนูญสุขภาพของกลไกตำบลในพื้นที่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่จะขับเคลื่อนการเตรียมความพร้อม รองรับสังคมสูงวัย สถานการณ์ปัญหาฝุ่น PM 2.5 ความก้าวหน้าในการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามข้อเสนอเชิงนโยบายของสมัชชาจังหวัด และการสานพลังสร้างสภาวะแวดล้อมทางกายภาพและสังคม เพื่อลดโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ด้วยกลไกสมัชชาในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีผ่านระบบซูม โดยสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติสช.คนพญาตองซูไม่ทนแก๊งคอลเซ็นเตอร์เดือดร้อนธุรกิจเสียหายจีนเทาหนีเข้าพื้นที่ชั้นในห้างชายแดน 20 กิโลเมตร จากกรณีที่รัฐบาลไทยตัดไฟฟ้าน้ำระบบสื่อสารรวมถึงน้ำมันเชื้อเพลิง 5 จุดที่ต้องดำเนินการทันที ไม่ให้ส่งออกไปประเทศเมียนมา เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมาเป็นเวลารวม 4 วัน เพื่อตัดช่องทางของกลุ่มจีนเทาหรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ระบาดหนักอยู่ชิดแนวตะเข็บชายแดนของประเทศไทย วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานจากด่านเจดีย์ 3 องค์หมู่ที่ 9 ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งพื้นที่เป็นแนวตะเข็บชายแดนติดต่อกับอำเภอพญาตองซูประเทศเมียนมา ถือว่าเป็น1ใน 5 ที่จะต้องโดนตัดไฟฟ้าน้ำ น้ำมันเชื้อเพลิง ตามนโยบายรัฐบาล ป้องกันปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์จีน เกิดความสูญเสียด้านเศรษฐกิจอาชญากรรม ยาเสพติดหลบหนีเข้าเมือง ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานจากแหล่งข่าวว่าหลังจากที่รัฐบาลไทยได้สั่งการให้ดำเนินการตัดไฟฟ้า น้ำมันเชื้อเพลิงระบบสื่อสารทำให้ประชาชนชาวพญาตองซูประเทศเมียนมาไม่พอใจกับกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์จีนเทาทำให้ได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ได้รับความเสียหายในภาพกว้างธุรกิจการค้า ไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ รวมถึงเด็กนักเรียนผู้สูงอายุ คนเจ็บคนป่วย ไม่สามารถทำการรักษาใช้เครื่องมือทางการแพทย์ได้ พันเอกเอวัน ผบ.กองกำลัง BKBA ดูแลพื้นที่อำเภอพญาตองซูเกรงว่าประชาชนของตนเองจะกระทบกระทั่งกับแก๊งกลุ่มคอลเซ็นเตอร์จีนเทาไม่สนับสนุนกับคนกลุ่มนี้ให้ย้ายออกนอกพื้นที่ทันที แหล่งข่าวแจ้งว่ากลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์จีนเทามีประมาณร่วม 10,000 คน ได้เริ่มทยอยย้ายฐานไปมั่งแล้ว เกรงว่าอยู่ในพื้นที่จะไม่ได้รับความปลอดภัย ย้ายไปอยู่ที่หมู่บ้านจอปอลูบริเวณน้ำตกแม่กะสะห่างออกจากด่านเจดีย์3องค์ไปประมาณ 20 กิโลเมตร มีเนื้อที่ประมาณ 200 ไร่ ได้เริ่มก่อสร้างอาคารขนาดใหญ่ 1 อาคาร หรือคอมเพล็กซ์ครบวงจร ตัวอาคารมีพื้นที่ 100,000 ตารางเมตร ตัวอาคารได้ก่อสร้างล่วงหน้าแล้วประมาณ 6 เดือน ระบบไฟฟ้าใช้เครื่องปั่นไฟขนาดใหญ่ ค่าฝุ่น PM 2.5 จังหวัดกาญวันนี้ 29.2 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร คุณภาพอากาศปานกลาง ทสจ.ยังรับบริจาค ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดกาญจนบุรี รายงานสถานการณ์คุณภาพอากาศที่สถานีตรวจวัดตำบลบ้านเหนืออำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ประจำวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 พบปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 มีค่า 29.2 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร คุณภาพอากาศปานกลาง แนะนำให้เด็กคนชราสตรีมีครรภ์และผู้ป่วยในกลุ่มโรคทางเดินหายใจและโรคหัวใจและหลอดเลือด หากมีอาการเบื้องต้นเช่นไอ หายใจลำบากระคายเคืองตา ควรลดระยะเวลาการทำกิจกรรมกลางแจ้ง ส่วนประชาชนทั่วไป สามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งได้ตามปกติ สำหรับข้อมูลจากดาวเทียม Suomi NPP ระบบ VRS ตรวจจุดความร้อน Hotspot ย้อนหลังกลับไป 24 ชั่วโมง พบจำนวน 53 จุดพื้นที่รับผิดชอบป่าอนุรักษ์ 39 จุด ป่าสงวน 9 จุด เขตสปก. 4 จุด พื้นที่เกษตร 0 จุด ริมทางหลวง 0 จุด และอื่นๆ 1 จุด นอกจากนี้สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดกาญจนบุรีได้ประกาศประชาสัมพันธ์ผ่าน Facebook ขอรับการสนับสนุนอาหารแห้งเพื่อนำไปเป็นเสบียงให้กับเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษดับไฟป่าเสือไฟ สิ่งที่จำเป็นที่ต้องการเช่นข้าวสาร หมู เนื้อแดดเดียว บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป อาหารกระป๋อง น้ำดื่ม รวมถึงยารักษาโรคเป็นต้น ชาวกาญจนบุรีและจังหวัดใกล้เคียงที่มีความห่วงใยสามารถสนับสนุนได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดกาญจนบุรี ตั้งอยู่ภายในศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี หรือติดต่อประสานงานเพื่อให้ทราบข้อมูลการบริจาคได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ 034-514-910 สมาคมแม่บ้านสาธารณสุขสาขาจังหวัดกาญจนบุรีลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงาน สถานชีวาภิบาลในชุมชน เพื่อยกระดับการดูแลผู้สูงอายุ และให้กำลังใจผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบาง ในสถานสงเคราะห์คนชราเฉลิมราชกุมารี หลวงพ่อลำไยอุปถัมภ์จังหวัดกาญจนบุรี เวลา 9:30 น.โดยการอำนวยการของนายแพทย์ธีรพจน์ฟักน้อยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีและพว.รัตนาฟักน้อย ประธานแม่บ้านสาธารณสุขสาขาจังหวัดกาญจนบุรี มอบหมายให้เลขานุการสมาคมแม่บ้านสาธารณสุขสาขาจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยหัวหน้ากลุ่มงานพัฒนาคุณภาพ และรูปแบบบริการ หัวหน้างานโสตและประชาสัมพันธ์ ร่วมลงพื้นที่สถานสงเคราะห์คนชรา เฉลิมราชกุมารี หลวงพ่อลำไยอุปถัมภ์จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อติดตามการดำเนินงานตามมาตรฐานและแนวทางการพัฒนา สถานชีวาภิบาลในชุมชน เพื่อยกระดับการดูแลผู้สูงอายุ ผู้มีภาวะพึ่งพิง ผู้ป่วย ประคับประคอง ให้ได้รับการดูแลที่ดี มีคุณภาพ ผ่านกลไกความร่วมมือและพลังภาคีเครือข่ายในชุมชน พร้อมรับฟังปัญหา ให้ข้อเสนอแนะ และให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในสถานสงเคราะห์ ทั้งนี้ได้เยี่ยมให้กำลังใจผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบางที่มีโรคประจำตัว พร้อมมอบเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็น และหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันและรับมือกับปัญหามลพิษฝุ่นละออง ขนาดเล็ก PM 2.5 ให้แก่ผู้สูงอายุในสถานสงเคราะห์ดังกล่าว พร้อมพูดคุยให้กำลังใจ และให้คำแนะนำด้านสุขภาพ ด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมอีกด้วยวัดเขาวงจินดารามจัดทอดผ้าป่านานาชาติ 17 ชาติ โดยมีศิลปินดาราจากค่ายดังไปร่วมพิธีทำให้บรรยากาศคึกคัก ส่วนยอดผ้าป่าได้กว่าล้านบาท วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดเขาวงจินดาราม ตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี ได้จัดพิธีทอดผ้าป่านานาชาติ โดยมี 17 ชาติไปร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่า โดยมีพระครูศรีกาญจนารักษ์เจ้าอาวาสวัดเขาวงจินดาราม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์และมีดร.ธีรวัฒน์ วงศ์วรทัศน์ นายบุญยฤทธิ์ธรรมสร พันตำรวจเอกสุขทัศน์ พุ่มพันธ์ม่วง รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราประธานฝ่ายที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ซึ่งมีทั้ง 17 ชาติไปร่วมทอดผ้าป่าในครั้งนี้ประกอบด้วย คุณสุวินาคริสเตน คุณคิด ดงแสนสุข คุณทนดนนท์รินรดามณี โดยมีประธานฝ่ายต่างประเทศผู้จัดงานประธานสายประเทศไทย ศาสตราจารย์ดร.สถิรกร พงพานิช คุณวิชัยเอี่ยมศิลป์ส่วนประธานสายต่างประเทศทั้ง 17 ชาติประกอบด้วยประเทศสายสวิตเซอร์แลนด์ สายเดนมาร์ก สายเนเธอร์แลนด์ นิวซีแลนด์ แคนาดา เบลเยียม ออสเตรเลีย USA ลาว ฝรั่งเศส เมียนมา กัมพูชา อิตาลี สวีเดน ฟินแลนด์ เยอรมัน และประธานสายบ่อพลอย มีศิลปินดาราดัง ซึ่งมีภูมิลำเนาเป็นชาวบ่อพลอยแต่กำเนิด ได้ชักชวนดาราจากหลายค่ายไปร่วมทอดผ้าป่าในครั้งนี้ สร้างบรรยากาศภายในวัดคึกคักเป็นอย่างมาก มีการออกโรงทานให้ชาวบ่อพลอยได้อิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งท้อง กันทั่วหน้าในงานนี้ และได้ยอดผ้าป่ากว่าล้านบาท โอกาสนี้ดาราศิลปินจากค่ายดังหลายคนโดยเฉพาะน้องใบเตย ได้กล่าวให้สัมภาษณ์สื่อโดยเฉพาะน้องใบเตยจากค่ายดังได้กล่าวว่า มีโอกาสเข้ามาแต่งกายชุดไทยเป็นครั้งแรกในงานทอดผ้าป่ากับเพื่อนๆ ร่วมขึ้นขบวนรถแห่กับชาวต่างชาติทั้ง 17 ชาติในครั้งนี้ ปกติก็ได้ไปร่วมทำบุญบ่อยมาก ในช่วงนี้เพราะมีพระที่เคารพนับถือได้ทักไว้ทั้งปัญหาคดีความต่างๆ และยังมีดาราศิลปินให้สัมภาษณ์อีกหลายราย โดยเฉพาะเรื่องปัญหาส่วนตัวครอบครัวคนรักและเรื่องการงาน
ค่ะ น่าจะเป็นครั้งแรกของชีวิตเลย <laughs> หมายถึงว่าที่แบบแต่งเต็มแล้วก็แบบอยู่บนรถ แล้วก็เจอพี่ๆ แล้วก็ได้แห่ อยู่ในขบวนผ้าป่า
ถือว่าได้เจอพี่น้องชาวกาญจนบุรี
ใช่ใช่ค่ะ
แปลกมากตลอดทาง
น่ารักมากน่ารักมากคือทุกทีก็เอาจริงที่นี่มาเล่นคอนเสิร์ตบ่อยแล้ว แต่ว่านี่ก็เป็นครั้งแรกค่ะ ที่ได้แบบมาร่วมงานบุญ
เห็นคนเรียกตลอดทางเลยเรียกเตยถ่ายรูปอะไรเงี้ย
ค่ะ FC ชาวบ่อพลอย
เป็นไงบ้างคุณครับวันนี้อยู่กัน
ไม่เลยค่ะ โอเค ถือว่าแบบอากาศกำลังดี แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คือช่วงเนี้ยลมมันเย็นอ่ะเป็นว่ามันก็เลยไม่ได้แผดเผาเท่าไหร่นะค่ะ แต่ว่าก็สนุกดีค่ะ
เห็นแล้วว่าไงบ้างเขินพี่เตย
เขิน เขินเขินค่ะ ไม่ได้ใส่แบบอะไรอย่างนี้นานมากนาน
เห็นระวังแห่ด้วยก็มีพี่แมนแบบวิดีโอคอลมานะ
ใช่ ใช่ค่ะพี่แมนกับเวทมนต์วิดีโอคอลมา
แล้วก็โชว์ชุดด้วยเห็นหัวเราะกันใหญ่เลย มันคือเกิดกัน
ลูกสาวดูงงเวทมนต์ดูงงว่าแม่ทำอะไรแม่ทำไมแม่แต่งตัวอย่างนี้
แล้วได้บอกลูกสาวไหมคะว่าคุณแม่มา ทำอะไรบ้าง
บอกค่ะบอกว่าคุณแม่มางานนะคะมาทอดผ้าป่าใส่ชุดไทยอะไรเงี้ยเขาก็ดูแบบงงๆแต่ก็คงเข้าใจ
จากคุณลูกผู้ชายจากคุณพ่อดูหัวเราะหนักมากเลย
ใช่พี่แมนแบบพี่แมนไม่นึกว่าจะจริงจังขนาดนี้ใช่ค่ะ
ไม่รู้ว่าแบบแม่ตัดเต็ม
อ่ะอัปเดตตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็ทำงานแล้วก็แบบช่วยกันเลี้ยงลูกค่ะช่วยกันเลี้ยงลูกก็พยายามเขาเรียกว่าปรับตัว ในครอบครัวภายในครอบครัว
แต่ล่าสุดมันเห็นแบบว่าไปทำบุญกันหนักมากเลยทั้งคู่เลยพี่แม่ด้วยเรา
ใช่ค่ะคือก็เป็นการแบบเหมือนแก้บนแหละเพราะก่อนหน้านี้ตั้งแต่เจอเรื่องเจอราวมาแบบครอบครัวเราคุณพ่อคุณแม่พี่แม่อะไรเงี้ยเขาก็ไปบนบานศาลกล่าวไปไหว้พระนั้นพระนี้พอเราได้กลับมาก็ทยอย แก้บนทยอยแบบว่าไปทำบุญไปเจอ พระอาจารย์ไปเจอผู้ใหญ่อะไรเงี้ยค่ะที่แบบว่าเขา ดีกับทางฝั่งครอบครัวเรามาตลอดตั้งแต่มีเรื่องมีราวอะไรเงี้ยค่ะ
ก็คือไปทำบุญวันเกิดกับพี่แมนมาด้วย
ใช่ใช่ค่ะไปสุโขทัยไปหา พระ
อันนี้เป็นอาจารย์ที่โปรดใช่ไหม
เกจิค่ะพระอาจารย์ชื่อว่าครูบายานทิพย์ค่ะ บอกว่าก็บอกว่าแบบ เหมือนปีนี้เป็นเราย่างเข้าอายุที่จะ37ใช่ค่ะเขาก็บอกว่าอาจ จะแบบว่ามีอุปสรรคอะไรหน่อยนะให้สู้ต่อไปแต่หมายถึงว่าเรื่องร้ายๆจะไม่มีแล้วแต่ว่า พอตกเลขคี่อะไรเงี้ยมันก็จะดีน้อยกว่าเลขคู่ อะไรอย่างนี้ค่ะเพราะพี่แมนปีนี้พี่แมน42แต่เรา37พี่แมนตกเลขคู่ซึ่งเป็นเลขที่ดี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าแบบเหมือนได้ไปไหว้ไปกราบท่านไป เขาเรียกไป ลง ลงนะหรืออะไรสักอย่างอ่ะหนูก็เรียกไม่ค่อยถูกใช่ประมาณนั้นค่ะ
แต่เราก็เชื่อว่าการทำบุญทำให้เราผ่านเรื่องร้ายไปใช่ไหมครับ
คือใบเตยอะค่อนข้างจะเฉยๆแต่พี่แมนอะค่อนข้างจะหนักกับเรื่องการมูแล้วก็เชื่อเรื่องนี้อะไรเงี้ยอย่างเราเราก็ เคารพสักการะตามปกติอะค่ะแต่ว่า พอพี่แมนแบบชวนไปอย่างเงี้ยก็ไปค่ะช่วงนี้ถ้าว่างก็จะไป
ตอนนี้คือเดินได้ในเรื่องของที่เราเดินไปกับพี่แม่เนี่ยหมดหรือยังครับ
ของใบเตยเอาจริงหมดแล้วแต่ของพี่แมนเนี่ยเหมือนยังไม่หมดเพราะว่าแม่ทางบ้านพี่แมนเขาไปไหว้ให้ลูกชายเยอะมาก
เพิ่งจะเริ่มเพิ่งจะ
ค่ะ
อีกหลายที่เลย
อีกหลายที่ ทาง เขาเรียกว่ากระทรวงยุติธรรมค่ะที่เขาส่งจดหมายมาให้แล้วอย่างเงี้ยเราก็เดี๋ยวเราก็ขั้นตอนต่อไปเราก็ ต้องเข้าไปที่นั่นค่ะแล้วก็ไปคุยเจรจาในเรื่องนี้อีกที ทั้งสองคนค่ะทั้งสองเอาจริงๆทั้งทุกคนที่อยู่กลุ่มเดียวกับเราแล้วก็ได้ยกฟ้องออกมาเป็นผู้บริสุทธิ์ก็เราก็จะได้รับเขาเรียกว่า สิ้นสุดคำตัดสินแล้วก็ถึงจะไปยื่นแล้วก็จะได้รับ
ก็คืออยู่ในขั้นตอนการยื่น
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
ถือว่าทุกอย่างมันโล่งไปหมด
ค่ะก็โล่งค่ะ
ถ้าหลังจากนี้ดีกว่างานในวงการบันเทิงของพี่แมนจะต้องกลับ
อ่าจะยังไง
ของพี่แมนนี่ตอนนี้เขาก็รอดูแบบ step by step เลยตอนนี้คือเดือนสองเดือนแรกเนี่ยเราก็ให้เวลาเขาได้อยู่กับลูก ได้ใช้ชีวิตได้ปรับตัวค่ะส่วนใบเตยเนี่ยเราก็เดี๋ยวก็จะมีงานเพลงซิงเกิลใหม่แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวพี่ๆคงได้เซอร์ไพรส์มีผลงานใหม่นะคะที่จะให้ได้ดูกันเร็วๆนี้
แต่งแล้ว
อะไรยังไงกันบ้างนะจ๊ะ
เราเป็นสาวที่แบบชอบใหญ่
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ใหญ่ คงไม่มีอะไร เอาจริงแล้วตอนนี้ก็แค่แบบขอกินข้าวพ่อแม่ลูกอะค่ะอะไรอย่างเงี้ย มันแบบว่าก็คบกันมา15 ปีแล้วเนาะไม่น่าจะมีหวือหวาอะไรละ ตอนนี้ก็เน้นที่ลูกเลยค่ะลูกอยากกินอะไรก็ตามเขา
พูดถึงได้กลับมาเป็นครอบครัวแล้วมีการแบบว่าพูดคุยกันเพิ่มเติมไหมคะเกี่ยวกับเรื่องลูกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแผนในอนาคตว่าจะเป็นยังไงต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตอนนี้ยัง ค่อนข้างให้มันแบบให้เขาได้ใช้ชีวิตตามธรรมชาติไปก่อนเพราะว่า คือไปเลยว่ามันต้องปรับตัวประมาณหนึ่งเซตตัวประมาณหนึ่งที่จะถึงที่จะพอที่จะแบบอุ๊ย คุยเรื่อง step ต่อไปในชีวิตแล้วก็แต่อย่างเรื่องลูกอะเราคุยกันทุกวันอยู่แล้วเพราะว่าไปรับไปส่งลูกดูแลรับผิดชอบทุกๆอย่างซึ่งอย่างเวทมนต์เนี่ยเราก็อยากให้เขา ทำทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติตอนนี้เขาได้กลับมาเจอพ่อเขาก็จะอินกับพ่อมากจะรักป๊าป๊าเขามากก็เลยเรารู้สึกว่าอยากให้เขาก็ได้ซึมซับตรงนี้ร่วมกันไปก่อนค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็ อนาคตเราก็ค่อยๆค่อยๆแบบดูแลกันไป
ทั้งหมด 17 ประเทศค่ะ ซึ่งแต่ละประเทศเนี่ยก็จะเป็นคนไทยที่อยู่ใน บ้านเกิด มีบางส่วนที่เป็นบ้านเกิดที่อยู่ที่นี่แล้วไปอยู่ไปเติบโตที่ต่างประเทศแล้วมีธุรกิจของตัวเอง แล้วก็ผู้ใหญ่ที่เรานับถือ
ค่ะ
ก็มาหลายประเทศเลยนะคะที่เราในยุโรป
แล้ววันนี้ก็เลยเลือกจังหวัดกาญจนบุรีก็คือเป็นจังหวัดบ้านเกิด
ใช่ค่ะ เกิดที่นี่เป็นคนเกิดที่กาญจนบุรีนะคะ แล้วก็ตำบลหัวควายอำเภอควายคือที่นี่เลย เป็นวัดบ้านเกิด ก็เลยเลือกที่จะจัดที่นี่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเห็นบรรยากาศพุทธศาสนิกชนเยอะมาก
โอ้โห ดีใจมากปลื้มใจมากแล้วก็ขอบคุณน้องดาราทุกคนนะคะ แล้วก็ผู้สื่อข่าวด้วยนะคะ ที่มาช่วยกันโปรโมทมาช่วยมาทำบุญแล้วมาช่วยทำข่าวนะคะ รู้สึกปลื้มใจและดีใจ